B D E E E
โอ้ย ไม่ผลักหรอกผลักทำไมอายไง อายอ่ะ high five ก่อน high five ก่อน high five high five high five เร็ว five five five
L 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 E L
โยโยโย
K.
จิวยี่ครับโอ้โหโยกใหญ่เลยโยกใหญ่เลยครับไปเที่ยวไหนเนี่ย รองเท้าพร้อมเนี่ยไปเที่ยวไหนเนี่ย
เที่ยวเที่ยว เที่ยวบ้านบอลครับ เที่ยวบ้านบอลใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมลูก เพิ่งเกิดผม เก่งของ
กินอีก เอ้ย กินอะไรอ่ะ ทำขึ้นเออ ขึ้น
ต้องจะรอกินขนมคุณแม่
เอาหัวไปโดนอะไรมาอยู่แดงๆเนี่ย
ยุงกัดมั่ง
วายวา
ไม่ถ้าไม่งั้นจะต้องก็กินอย่างอื่น
ย จิวี่ลงมาครับหนึ่งสองสามสี่อ้า เดินมาครับเดินมาทางนี้ แน่ ไต่มา อ้าหัวทิ่มหัวทิ่ม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลครับ ครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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 โอ้โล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  ฮัลโหลโลโล ฮัลโหลโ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 ล ฮัลโหลโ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 ล
ยังไหนยัง
จิวยี่ครับโอ้โหโยกใหญ่เลยโยกใหญ่เลยครับไปเที่ยวไหนเนี่ย รองเท้าพร้อมเนี่ยไปเที่ยวไหนเนี่ย
เที่ยวเที่ยว เที่ยวบ้านมันครับ เที่ยวบ้านบอลใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมลูก มันเก่งของ มันเก่งของ
ฮู้จะลงครับอร่อยไหมครับจะลงครับ เย่อร่อยไหมครับ ทีนี้ครับหนูกินอะไรลูกกินเฟรนช์ฟรายเหรอครับ โอ้กินใหญ่เลยมัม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  จะเดินไปเองนะ จะเดินไปเองจะเดินไปเอง มัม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 เข้าไปเลยเข้าไปเลยเออ อ่ากินพิซซ่าครับจิวยี่กินพิซซ่าครับ อ่าอร่อยไหมนี่อร่อย อร่อยอร่อยอร่อยเย่ จิวยี่ครับเร็ว มารถไฟอ่ะปุ๊บปุ๊บ อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออ
สนิทแน่สนิท เร็วๆเดี๋ยวต้อง
ถ่ายรูปดูโลกด้วย เดินมาครับ ว้าว อืม อืม เดินมาเลยลูกเดินมาเดินมาเดินมา เดินมา เดินมาครับเดินมาเดินมา เดินมาครับเร็ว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  เร็ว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 ไม่กล้าเดินไม่กล้าเดินโอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่ลูกอ๋อระบายสีวาดงั้นน่ะลูก อ๋อก็ถือถือถือดินสอเก๋จังลูกเอาใหม่ครับอ่ะ อ่ะวาดเออเออวาดยีวิครับเอออ่ะวาดอ่ะโอ้ดูถือดูดูดูจากการถือดินสอเนาะเราเนาะ เออ ครับ ครับเอาวาดดีๆลูกโอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะเอาเอาเออโอ้ยเนาะ เอาวาดครับลูกอ่ะจิวยี่ก็วาดเดี๋ยวลูกไป เออเอาวาดไปครับโอ้โห
บ้านหนูหนูจีสวยไหม
อ้าวมันผิดทางแล้วลูกผิดทางแล้วครับอ่ะ ทำไมครับ อืม
สวยไหม
ครับสวยครับ เอ้ยอ่ะเอาเข้าไปชุลมุนชุลเกเอาเอา เอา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  เอายีโอ้ยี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 โอ้ย จิวยี่ครับไปไหนครับลูกอ้า เรามาฟาร์มกันว้าว อู้วินโดว์ฟาร์ม วินโดว์ฟาร์มครับติดพอ อ่านั่นด้วยกันดีดีทำดีจิวยี่ครับทำดี ไอ้เจ๊จีอ่ะเล่นกันไอ้ อย่าอย่านะ ว่าอย่านะอย่านะ ครับ อย่านะอย่านะ
สรุปไม่มีวิวอ่ะ
อย่านะอย่านะ ว้ายหัวทิ่ม หัวทิ่ม หัวทิ่ม หัวทิ่มเลย เออเจอเจอตีเขาดูตีเขาก็หนีหนี ตีเขาหนีหนี โอ้ย โอ้ย ทำไม่ดีทำไม่ดีน้องล้ม สองจอนี่มันดื้อจริงๆอะเนาะฮะ น่ะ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  น่ะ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  ไอ้ชุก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 แอบแอบเหรอ แอบเหรอ
แม่ห้ามน้ำไปไหน
เอ้ย
แม่ห้ามน้ำไปไหน
ดูดูไปซุกตูดพี่เขาวะ ไอ้ อับบะ
แล้วปกติใครตั้งไอ้
อับบะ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 
เดี๋ยวพาเข้ามา
เยี่ยม
อะไรวะ
นี่มาโรงเรียน เป็นไงท่าจับอก
เป็นไงว่าเน็ตไม่แข็งแรง
ท่าจับอกครับ
คืออะไรวะ
แม่แม่แม่จะเดินไม่ต้องถึง
โอ้โหท่าจับอกครับอือหืออือหือ อือหือท่าจับอกมาครับ นู่น ตุกตุกเอ้าโอ้โหตึกตึกบ้าง
ไม่สามารถเข้าถึงไลน์อะไรวะ งงมากเลย
ท่าจับอกบ้างเหรอลูกอ๋อ ว้าวเอาโดนผมโดนผมจะยี่โดนผมลูกบอลผมครับ ว้าว ว้าว ว้าว
เอ๊ะ
แล้วครับเดินมาแล้วครับเดินเอาแหวกเดินมา เออแหวกเดินไปอ่ะเดินไปลูกเดินไปครับ เอ้ย เอ้ย จิวยี่ครับ ไม่อมมือลูกไม่อมมือครับอ่ะเร็วๆมามาเร็ว โอ้ย เออเดินหน้ามาครับเดินหน้ามาครับ เอ๊ะ เจียวยี่เจียวยี่ครับ จ้าเอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยเขียนมาครับเขียนมา เออโหโหโห มาชนชนตึง เบาเบาเบาเข็นเบาๆคนขับเบาๆลูก เออใส่อีกเหรอเต็มแล้วนะลูกเต็มแล้วนะครับน่ะเออเอาไปใส่ไปปาเข้าไป เอาเอา
แม่จ๋ แม่ขอสี
เจอเด็กไปเปล่า
จ้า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 
นะ ด้วย จากจากด้านตั้งไข่ ก็จะคุยละ
คุยแล้วเหรอ
คุยละ คุยเก่งไม่แพ้พี่นอจอมาลูกมา ขามาลูก
อาจ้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 า อาจ้าจ้าดิจ้าจ้า จ้าจ้า
จ้าจ้าจ้าลูก จ้าจ้าจ้า จ้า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 
ทำหน้า ยิ้มยิ้ม ไอ้
ตักเนี่ยเออ ใกล้ๆอ๋ออันนี้ใส่พัฒนาด้วยเหรอ กินยาอีกรอบหรือเปล่า ฮะ อะไรจะมองไม่เห็น สายตาจะเสีย จ๋าจ้า จ๋าจ้า โอ้เจ๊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  เจ๊เจ๊เจ๊ เฮ้ยอะไร อะไร เอาเหรอ กระดาษกระดาษมาใส่
โอ้ย ไม่ผลักหรอกผลักทำไมอายไง อายอ่ะไฮไฟก่อนไฮไฟก่อนไฮไฟไฮไฟไฮไฟเร็วไฟไฟไฟ
เจ้าเจ้าเจ้า
<laughs>
เจ้าเจ้าเจ้า
บ๊ายบายครับ ถอยไปไหนอะลูกโอ้โห ตึ้งเลย ชนตึ้งเลย ไอ้ชนตึ้งเลยอะครับชนตึ้งร้าน หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ เออเออเออ
ตกลงเราจะเวียง
เอออยู่ทำหน้ายิ้มเออยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มโอ้ย โอ้ยหอมแก้มเปล่าเอาหอมโอ้ย ยิ้มยิ้มยิ้ม จ้าเอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยอยู่นี่ครับ ทำอะไรอะลูกมันทำอะไรครับเออเดี๋ยวดิมีรถส่วนตัวด้วย มาเที่ยวห้างครับอือหือ มีรถส่วนตัวด้วยโอ้โห โอ้ยสนุกสุดๆเลยเหรอ อ๋อสนุกสุดๆเลย เฮ้ยเขาดันเองได้ด้วยเหรอเนี่ย อืมอะไรกันลูก ทำไมกันน่ะ นอนกันไหมลูก นอนนะครับ หายไม่เคาะกันเลยสองคนอ่ะ เดี๋ยวยายตีนะ รอกันเลยไม่เอาไม่เอาหยุด นั่น ว้าย
เดี๋ยวก่อนดิพี่
หาย
ปังหนุน
สุดหล่อ
จ้าจ้าจ้า จ้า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 
ทำหน้า ยิ้มยิ้ม ไอ้
เนี่ยตักเนี่ยเออแล้วก็ใกล้ๆอ๋ออันนี้ใส่พัชนาด้วยเหรอ ต้องกินยาอีกรอบหรือเปล่า ฮะ นี่อะไรจะมองไม่เห็น สายตาจะเสียแล้ว จ๋าจ้า จ๋าจ้า โอ้เจ๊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  เจ๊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  เฮ้ยอะไร อะไร จ้าจ้าจ้า จ้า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 
ทำหน้า ยิ้มยิ้ม ไอ้
เนี่ยตักเนี่ยเออแล้วก็ใกล้ๆอ๋ออันนี้ใส่พัชนาด้วยเหรอ ต้องกินยาอีกรอบหรือเปล่า ฮะ นี่อะไรจะมองไม่เห็น สายตาจะเสียแล้ว จ๋าจ้า